น้ำังาหอมขอมาซื้อเดรดิควยเอาสตรอเบอรี่โอเคใหญ่ อันนี้น็อกชิปค่ะอกชิปอะไรนั่นของแมวอันนี้เหรอแบของแมวอันนี้หรืออันออเขียวมินออสมินข้าวโพดอีกไบเลอเกเลยรอันนี้เลยแล้วก็อะไรอันนี้ใช่ไหมอเอองมินตังสั้วยงอสมินกลขาไนัะางอยางไหมน้ากาง่ไเออางก็ได้ักางก็ได้นแล้วอันนี้เอาใไ กลางมาเลย่มั้างเกยว้งไว้ดนมของไปกินของกินยูพี่ครับยูี่นะเดี๋ยวไปบ้านปยามาใยาเกินยวกินกุ่งกินเกียวครับไปกินเกียวใบเลเว่นบารงหอืออเซเว่นบาร์บารงอเบอร์ก้ลมเหนียวแม่บเซเว่นบารปบารังอเบอร์ก้ลมเหนียวแล้วก็บ้านใยา แม่ <łość> <Harriet. S 1> หนึงสุดทั้งแล้วครั้งแล้วก็มีแล้วช่อง HBO Max เดือนปีหน้าครับตามเวลาโทรทัศน์ยอดเยี่ยมแม่ยากซีรีส์ How of the Dragon Game o f t h r o s สตาอบอรี่ค่ะได้เลยสตาร์บัตตี้สตาอบอรี่หอม